อย่าที่จะให้ตัวเล็กอ่ะ
เอาให้ดูด
มันหมดแล้วแม่
เฮ้ยอะไรเป็นไร หมูดูดนิ้ว หมูดูดนิ้วหมู หมูกัดหมูกินขาหมู
ตัวไหนตัวไหน
เฮ้ย
ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ของวันนี้ด้วยนี่
วันนี้ ออกแล้วลอตเตอรี่ออกแล้วได้เวลาเช็คแล้วเราถูกแน่โย เรามีเซนส์
เฮ้ยอะไร
ตอนนี้นะคะแม่อยู่ที่บ้านผาฮี วิวรอบๆสวยมากเลยแต่ว่าเราจะมาหาที่ทานอาหารกลางวันกันด้วย เฮ้ยหมูกระทะ
ต้องกินหมูกระทะแล้ว
เราอุ๊ย ที่นั่งแบบว่าที่มองเป็นหน้าผาได้อะ
เออไปสิปะ
เราเห็นคนชอบถ่ายวิดีโอถ่ายรูปแบบตั้งหมูกระทะขอบๆเนี่ยแล้วก็กิน
นี่ดูบ๊อบสิคะบ๊อบ
<laughs> ซื้อบ๊อบมาด้วยโอ้
โอ้ย
แม่ปูเป้โดดลงไปไหม
อันตรายเลย
ไม่ค่ะไม่โดดค่ะมุมถ่ายรูปเช็คอินนะคะเฌอแตมเดี๋ยวบ๊อบตกหรอกเฌอแตมมานั่งตรงนี้ค่ะ
ไม่มีใครเก็บเลยนะบ๊อบตกนะ
bye bye เลย
กินหมูกระทะแล้วก็ชมวิว
ฟินมากโย
อากาศนี่หนาวๆนะนี่แม่ปูเป้หนาวนะถึงต้องใส่เสื้ออย่างเงี้ย
ไปเอาเสื้อหนาวมาใส่ค่ะหนาวมาก
แล้วกินหมูกระทะอุ่นๆที่สำคัญนี่มีอยู่กันสองคนเอ้ยมีอยู่กันสองบ้านในร้านนี้
โอ้
เหมาร้าน
เมาแล้วปกติอะคนจะแน่นๆไงแบบการที่จะได้วิวแบบนี้เป็นการอะไรที่ยากมากแต่เราโชคดี อิ่ม happy
โหเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากเลยครับแม่ปูเป้
ใช่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
จริงดิ
ใช่
อยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งเชียงรายนะคะ
เนี่ยเขาให้ขึ้นกระเช้าแบบนั้นเหรอ
คือ ไม่ใช่เขามีลิฟต์ขึ้นไปที่ดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมแล้วมองวิวได้เขาจะมีจุดชมวิว3จุดนะคะคือ1 2 3แบบนี้นะคะ
มีรถคิตตี้ด้วยอ่ะ
ไป
โอ้โหแม่ปูเป้ขึ้นทีรถเอียงนะ
บ้า
<laughs> คนทีรถเอียงเลยอ่ะ
โอ๊ย
ไปไหนครับเนี่ย
ไม่รู้
ไปชมเจ้าแม่กวนอิมอ๋อพี่ดูเจ้าแม่กวนอิม
เมื่อกี้ถามอาจ้อบอกว่าเป็นใหญ่สุดในเอเชีย
เจ้าแม่กวนอิมอ่ะนะ
ใช่ แต่โจ้บอกว่าเดี๋ยวรอฟังบรรยายอีกทีนึง
อ๋อ
เราไม่ต้องเดินบันไดเยอะๆขึ้นมาเมื่อกี้นี้ไง อ๋อข้างบนมีร้านอาหารร้านกาแฟ
โอ้โหหมาตัวเบลเลอร์เลย ลูกหมา
ลูกหมาฉันคิดว่ามันเป็นพวกหมา
<laughs> ตัวนิดเดียวเอง
หมาตัวใหญ่มาก
โอ้โห โหยังใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยพี่เขากำลังรอเอาไปทำลูกชิ้นตรงนั้นนะ
<laughs> แล้วคือนอนสบายมากเลยนะอากาศดี
อืม
ชื่อพันธุ์พิซซ่า
คามิโล
คานาดิโอ
คามิโล
คานาดิโอ
เออ
เขาบอกว่าไม่ชอบเด็กที่มันโตได้ขนาดเนี้ยเพราะมันกินเด็ก โหพออยู่มุมนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกอะแม่ปูเป้
คือตอนที่เราอยู่บนเครื่องบินน่ะบินมาเราก็เห็นองค์ท่านตั้งแต่บนเครื่องบินน่ะ
ใช่ ใช่
นี่ตั๋วขึ้นลิฟต์นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันค่ะคนละ20 บาท
อ๋อ
เชิญชมบารมีเจ้าแม่กวนอิมตามอัธยาศัยครับ
โอ้ แม่ปูเป้เขาส่งขึ้นลิฟต์ครับ
เท่มากเลยอ่ะ นี่เราอยู่ข้างในเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
อืม
แล้วตรงนี้คือดวงตาเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อนี่ไงดวงตา สวยอุ้ยกระต่ายเอ๊ะหรือโปเกมอน
อ๋อ นี่ไงนี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ หน้าผากเจ้าแม่กวนอิมเขาเขียนว่าเป็นประตูมังกร
นี่ประตูมังกร สวยมากเลยมองลิบลิบไปเลย
นี่เราอยู่บน
อืม
สูงมาก สูงมากคือว่าองค์เจ้าแม่กวนอิมอ่ะสร้างอยู่บนยอดดอยดอยหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นอ่ะจะมองมุมได้360องศาเลย
อืม
แม่พ่อ
อืม
ดูเนี่ยเขาจะมีหน้าต่างอยู่ระหว่างทาง
รู้สิเหมือนจริงมากเลยเนาะ
เออเสือ
เขาทำได้ไงฉันอยากทำมาก
นี่ไงตรงนี้ก็มีเจ้าแม่กวนอิมคือจะมีเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆอยู่ตามฝาผนังเนี่ยค่ะ
ทำบุญเหรอครับแม่ปูเป้
ใช่ค่ะ
อนุโมทนาบุญครับ
อนุโมทนาบุญไหว้ด้วย
ขอพระโพธิสัตว์ประทานพร
เออ
ถ้าเอาแล้วจะได้อะไร
หยิบไปใบหนึ่งลูก
ไปไหนก็ได้
หยิบไปใบหนึ่ง
ใบไหนก็ได้โอเค
อ๋อทำบุญแล้วก็ได้ซอง
แล้วในซองมีอะไรดูกันเขาบอกว่าเป็นอั่งเปาเฮ้ย
อั่งเปา เฮ้ย
ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ของวันนี้ด้วยนี่
วันนี้มีเลข 9วันเกิดเฌอแตมด้วย
การรักษาฟรีนะครับที่เห็นเป็นตึกสีขาวด้านหน้าวัดจะสร้างเป็นโรงพยาบาล
ลุ้น
ได้ทั้งบุญแล้วบางทีอาจจะได้โชคด้วยนะ
อนุโมทนาบุญครับ ขอพระโพธิสัตว์
ใช่ค่ะอั่งเปาพบโชควัดห้วยปลากั้งแม่มีเรื่องจะมาบอกค่ะเจ้าแม่กวนอิมเมื่อกี้ที่เราไปดูนะที่แม่บอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะคะจริงๆแล้วอะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่เป็นกุศลใหญ่ครับวันหน้าพระสงฆ์
ตอนแรกก็บอกใหญ่ที่สุดในโลก
แป๊บนึงก็มาใหญ่
ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
สุดท้ายแล้วคือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สิงห์ปาร์คตอนนี้เรานั่งรถของทางสิงห์ปาร์คนะคะเข้าไปเพื่อที่จะไป เที่ยวชมข้างในนะเพราะว่าข้างในเนี่ยกว้างมาก 8,000 ไร่อ่ะ
ถ้าทางเฌอแตมสนุกน่าดูเลยครับเนี่ย
โอ้ยเฌอแตมตื่นเต้นจังเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งไปกินข้าวมา พอท้องก็อิ่มหนังตาเป็นไงคะ หลับค่ะหลับหลับ
อร่อยกันไหมคะ
อร่อย
ถ่ายรูปจากตรงปลาเพียบเลยเฌอแตม
ปลาคาร์ฟด้วยอ่ะ
ปลาคาร์ฟนี่เป็นปลาผู้ชายนะ
ใช่เราก็เป็นผู้ชายสุภาพด้วย
ถ้าเป็นปลาผู้หญิงนี่ก็
ปลาค่ะ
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 หงส์
หงอะไรนะเมื่อกี้บอกเป็นหงอะไร
หงส์เหนือมังกรป่ะ
ใช่
นี่ไง ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณเอ้า
หง
เฌอแตม
ทำไมอ่ะ
โยนให้มันพ้นไปทางนู้นดิปลามันขึ้นมากินตรงนี้ไม่ได้ลูก
ไปไกลๆหน่อยมันหิวจะแย่แล้ว
เออนี่มันแทบจะปีนกันขึ้นมากินบนนี้แล้วอะ
วางไปปึ๊บนู่น
ข้างในนี้เป็นปลาคาร์ฟแต่ช่วงนั้นปลาอะไร
พี่โนเป็นปลาดุก เฮ้ย
ไม่ใช่
ปลาอะไรอ่ะปลานิล
เออ
แล้วทำไมปลาคาร์ฟเก่งกว่าปลานิลนะ
เออ
ไม่ต้องโยนกระป๋องลงไปนะคะปลาไม่กินกระป๋องนะลูก
ตรงนั้นเขาก็เอาให้อาหารหงส์อยู่นะ
อยู่ในกะละมังอ่ะเป็นอาหารหงส์อ้าวโยแล้วเวลาเขาไปให้อาหารหงส์เขาทำไงอ่ะ
ฮะเขาก็ฝากปลาไปให้ไง
อ๋อ
เออ ไม่ฉลาดเลย
โยนี่ฉลาดเนาะ
เออ
นี่ไงแม่บอกจริงๆด้วยปลานิลที่เราเห็นเมื่อกี้
ปลานิลจะอยู่แถวข้างหลัง
ใช่แล้วก็มีปลาคาร์ฟนะคะปลาม้า แล้วก็ปลา
มา
ปลาแม่กลองใจแอน
นี่คือปลาบึก
ปลาบึก
บะบึกบะบึก
ปลา
บะบึก
อ๋อคงจะอยู่ข้างในลึกๆเนาะ
สวาย ปลากรายใช่แต่ว่าตัวเมื่อกี้ที่กว้างหน่อยที่เราบอกกับปลานิลแล้วก็มีหงส์เขาจะมีที่แวะเป็นจุดๆนะคะให้เราลงมาทำกิจกรรมนะอันนี้เป็นจุดแรกเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันค่ะมาล้างมือค่ะล้างมือ นี่มาเที่ยวเราก็เอาสเปรย์แอลกอฮอล์ Tam Story มาด้วยนะคะตอนนี้ต้องระวังโควิดนะคะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์กลิ่นแป้งเด็กใครสนใจเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ จุดนี้นะคะเป็นสวนดอกไม้สวยมากเลยดูสิ
โหแบบว่าพาโนรามามุม360องศามีแต่ดอกไม้สวยๆอ่ะ
ใช่เราเดินเลยดอกไม้ฝั่งนู้นไปก็จะเป็นไร่ชาด้วยนะคะ
ตรงนี้เราต้องถ่ายรูปกันเยอะ
ใช่เราเริ่มจากดอกไม้สีนี้ดีกว่า
ๆโหแม่ปูเป้แบกอะไรมาเยอะแยะครับเนี่ย
รีเฟล็กค่ะเรานี่เหมือนแบกศัตรูเลยนะคะ
โห <laughs>
นี่ตรงนี้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์สวยมากเลยอ่ะคือดอกไม้สมบูรณ์มากๆอ่ะแน่นๆสวยๆ
โอ้โหนี่สะท้อนฟับฟับฟับ
ตรงไหนไม่มีแสงเรามีพระอาทิตย์มาเอง
เอา โอ้ยกระต่ายให้อะไร
แค่ what
อ้าวเอ้ยนี่กล้องไม่ใช่ของกิน <laughs> เออเอา
กินให้ได้สิเจ้าตุ๊กตา
เออ
ตรงนี้เป็นสวนสัตว์นะคะเขาจะมีสติกเกอร์ติดอันนี้ก็คือหมูนะคะ
อ๋อเขาจะมีสติกเกอร์แปะแก้วเลยว่าอาหารอันไหนเป็นของใคร นี่ให้อาหารกระต่าย
ฉันตัวเตี้ยนกจ๋า
นกตัวนี้กินอะไรเมล็ดทานตะวัน
มีอะไรทานตะวันให้
อยู่สูง <laughs> ไม่ถึง
มีอะไรทานตะวัน
<laughs> ปลาหัวนกเฌอแตม <laughs> นกซันคอนัว
อันนี้หน่อย
นี่พี่อนนาสบายมากให้กินได้
พี่ทำให้ยำหน่อย นก ไม่งั้นจะกินเองแล้วนะ ในที่สุดก็มีนกที่ยอมคนเตี้ยๆอย่างเสือตามนั้นค่ะ
เออ
เห็นไหม
เออตรงนี้ป้อนได้เยี่ยมนกยูงลำแพนหางกลางเต็มที่หันมาโชว์หน่อยเร็ว
เฮ้ยเจะนกยูง ฮัลโหล มาฝั่งนี้จะนกยูง
หันมาหน่อยสิจ๊ะ
บอกเลยนะฉันรอได้อยู่
หันมาหน่อยสิจ๊ะ
สวยมากเลยอ่ะดูความสวยของเขา
สวยนะนี่โชว์ เหลืออะไร
ว่า
อันนี้ของหมูไปให้หมูกัน
เดี๋ยวละหมูกินนมเดี๋ยวทำให้รู้
นี่ไงหมูเอาเฌอแตมยื่นให้หมูเลย ครับชุบ
หมดแล้ว
อุ๊ยจับขวดดีๆเดี๋ยวขวดโอ้โหหมูหกล้ม <laughs> โอ้ พอกินไหมเนี่ย
หมู
อืมโอ้
แม่เห็นหางนกยูงหรือยัง
อร่อยไหมครับ อร่อยเอ้ยหมูบอกอร่อย
เห็นแต่มันไม่ได้กางนมใครอ่ะนมหมูเหรอ
นมหมูนมเป้กินสิ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยนั่นจะกินขวด
อย่าดิ อย่าดิจะให้ตัวเล็กอ่ะ
เขาให้ดูด
มันหมดแล้วแม่
เอ้ยอะไรเป็นไร หมูดูดนิ้ว หมูดูดนิ้วหมู หมูกัด
เจ็บไหม
หมู หมูกินขาหมู
ไม่เจ็บแต่ตกใจตัวไหนตัวไหน
ตัวหนูเองหนูเอง
แดงเลยไป
หมูกินขาหมู
หมูกินแขนหมู
โยเราบอกแล้วว่าเราน่ากิน
เงียบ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 ให้แม่ให้อีกสิพ่ออยากเห็นแม่โดนม้าลายกัด
ไม่เอาแล้ว
เอาไว้
แม่ให้แกะก็ได้ตัวนี้
แกะ แม่เรียกไอ้ตัวนี้เป็นแกะ
เราตัวอะไรแพะเหรอ
แพะ
ตัวอะไรอ่ะม้าเอาวัว
วัว
โอ้ยทำไมผอมจังเอาวัววัวน้อย
อาหารแกะเป็นไงลูก
นี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อฉันต้องให้อย่างนั้นเลย
แต้มแต้มทางนี้แล้ว
โอ
แต้ม้ทางนี้ตัวนี้นะ
เป็นไง จักรจีเหรอ
โน
ฮะ
ดูตัวนี้น่ารัก
ไม่ให้ตัวนี้แต่ชีแต่คิดว่าตัวนี้น่ารัก
อืม
บอล เธอทำอย่างนี้
นี่ตัวนี้ใส่แว่นตา มันใส่แว่นตาดำ
ใช่บอกพยักหน้าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ แว่นตาดำ
แม่
แดดมันร้อนไง
ให้ยังไง
แม่ก็ยื่นทีละเม็ดให้อย่างนี้แหละ
ทำไมทำให้ยังไง
แต่ตัวนี้มัน
อุ้ยแกะเจมได้
ตัวเนี้ยยื่นทีละเม็ดมันไม่กินนี่ตัวนี้กิน
ตัวนี้ฉลาด
อย่ากัดฉันนะ
กำลังสงสัยว่าตัวนั้นน่ะ เป็นตุ๊กตาหรือว่าเป็นแพะจริงๆ
เป็นแพะจริงแต่มันยืนหลับ
เมื่อกี้เห็นไหม
เฮ้ยนั่นน่ะพิงละพิงหลับโอ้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 
โอ้ย
เพิ่งจะฉลาดเพิ่งจะนั่งเป็น
เมื่อกี้ เห็นไหมฉันจะให้ตัวหนึ่งอ่ะมาทำอย่างเงี้ยปัง
มันชนใช่แพ้มันจะชนแ
แล้วชน
อืม
ต่เมื่อกี้ตัวลูกอะน่ะมันยืนหลับตั้งนาน
ทำท่าให้ดูสิยืนหลับไง
มันยืนแล้วมันก็พิงชิงช้าเอ๊ะบันได
เออหลับอย่างนี้เลย
หลับเลย
ไม่มี
อ๋อจะเอากล้วย เร็วเอากล้วยให้เขาอ๋อ
ปากเหม็นแล้วล่ะ
เอออุ๊ยติดสแตมหล่นกล้วยหล่นหยิบให้เขาเร็วดูดิเขาจะกิน เอาเข้าไปสิเออหยิบกล้วยตรงนั้นให้เขาด้วย หยิบระวังน้ำลายหกใส่หัว เอออ๋อนี่เขามีไม้เขามีไม้เขามีไม้ให้ทิ่ม
ตรงนี้นะคะก็มียีราฟกับม้าลาย
โอ้ยเนี่ย ม้าลายน่ะยีราฟ
มีม้าลายกับยีราฟ
เออ
แล้วก็อาหารเนี่ยจะเป็นกล้วยนะคะแล้วก็เขาจะมีไม้ยาวๆแบบนี้ให้เราจิ้มให้
เออ
โยม้าจะขโมยกินในตะกร้าหมดแล้วเนี่ย
โอ
ใหญ่
้
เจ้ายีร ฉันอาจจะตัวเตี้ยไปหน่อยแต่ว่า
โอ้
อร่อยไหม
เฮ้ยมีรับมีตัวเดียวเหรอ
<laughs> นู่นมีสองตัวอยู่นู่น
อ๋อสถานีนี้นะสนุกมากเลยนะพวกเราใช้เวลาอยู่ที่นี่นานมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูสถานีถัดไปกันค่ะจุดนี้นะคะจะเป็นจุดพวก adventure นะมี zipline นะคะมีกิจกรรมเยอะแยะให้เล่นนะแล้วก็มีของกินด้วย
มีของกินด้วย
ของกินเหรอ
นะ แต่ว่าเราไม่แวะจุดนี้เราจะไปจุดต่อไปเลย
เพราะว่าเราไม่ adventure
เราไม่ adventure มาครั้งนี้เรามา chill
แง่
นี่ตัวนี้ก็น่ารักดีนะ
นี่ไงหอคอย zipline
หอ zipline
zip จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเลย
ยาวมากเลยนะเส้น zipline อ่ะ
ไหว้อะไรครับแม่ปูเป้
ออกแล้วลอตเตอรี่ออกแล้วได้เวลาเช็คแล้วเราถูกแน่โย เรามี sense
เออ
เขาต้อง search คำว่าอะไรอ่ะ
ตรวจหวย
ผล
อะไรถูกแล้วเหรอ
โย
ฮะ
มันต้องเลขตรงกันปะ
ต้องเลขตรงกันสิ
ไม่มีอะไรใกล้เคียงเลย
ตรวจหวย
คือจำได้อะว่ามีเลข9เลข2เปิดมารางวัลที่1อะมีเลข9เลข2อะแต่มันไม่ได้เรียงไม่ได้มีความเรียงเลยอะเลขหน้า3ตัวก็ไม่โดนเลขท้าย3ตัว282เราต้องดูตรงไหนอะต้องดูตัว
เออ ก็สามตัวไง
ปางตัวหลังเหรอ651
ไม่โดน
ไม่โดนเลย
เลขท้ายสองตัว
ก็ไม่โดน
โอ้ถูกจริงอ่ะถูกกิน
ไม่เป็นไรเพราะเราทำบุญ
เออ
อันนี้เราทำบุญอันนี้ก็เก็บเป็นที่ระลึกแล้วกันนะ
แล้วได้เท่าไหร่หรอแม่
ได้เท่าไหร่เลยถูกกิน
ไม่ได้สักบาทเลยอ่ะไม่จริงหรอกโยถ้าเป็นรางวัลเล็กเขามีรางวัลแค่นี้เหรอเขาไม่มีรางวัลเล็กกว่านี้เหรอ
อ๋อมีเขาจะมีรางวัลย่อยๆๆๆต้องไปตรวจอีกที
โปรดป้อนหมายเลขของคุณ
ตรวจป้อนซิลองป้อนซิ
472
เออ
932ยังไม่ทันกด
ว่าไง
ยังไม่ทันกด enter เลยขึ้นว่าน่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัล สนุกมากเลยนะคะที่เชียงรายนะที่เที่ยวเยอะไปหมดเลยแล้วก็อากาศดีสุดๆนะคะใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายกันนะเดี๋ยววันนี้พวกเราจะกลับไปพักผ่อนกันนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ